แม่วันนี้แม่สามรอบแล้วแม่รู้ตัวปะ
เพื่อ
แม่นี่ลงสามรอบแล้ว เนี่ยเราใต้รู้ไปนี่ <laughs> เพื่อดีเหมือนเดินได้แรงดิ
อ่ะมา
เอาแม่
เห็นมากอายุตรงนี้
แม่ แม่ ไปแล้ว bye bye ดิ bye bye
บ๊ายบาย
bye bye แม่ต้องจุบกันโอเค bye bye
ว่าถูกกำเย็นขึ้นกี่ดัก
วันนี้พาคุณแม่มาลัย เที่ยวดูบ้านหลายวันแล้ว ช่างอยู่ ตอนเช้าก็เข้ามานะ ไม่ เพิ่ม ใจเห็นวิวหมดเลย
ไม่แบบต้องไปไล่ตรงนั้นไม่ใช่แค่พวกตรงนั้นนะ
โอเค
โน่ไม่
แม่นั่นเปิดไฟนะเห็นไฟไหม เห็นไฟไหม จ๊ะเอ๋ <laughs> เอ้า <laughs> เอ้นั่นเปิดไฟไปปักไฟอย่างนี้ไหม เปิด เอ้า ดูให้เต็มที่เลย ได้เดินไปกันลำเนี่ยตั้ง สองสามรอบแล้ว ชุดยังชุดเดิมนะคุณหญิงไม่ได้เปลี่ยนเลย
นี่ห้องหมอนี่ห้องนั่นนอนตู้
<laughs> การน่ะแม่นั่นน่ะจบกันเห็นไหมอ่ะ
เราก็ไม่อยู่กัน
จบกันว่างเดินชนนั่นนั่นนั่นน้องผู้เปิดนั่น
ซึ่งจะไปดู
นั่นน่ะมากันเดินไป
ทางนั่งห้องนั่นเลย
การ
ห้องนี้ดีแล้ว
จะคิดตายไปไหนเราทำให้ตายแล้ว <laughs> นี่ห้องใต้มือนะนี่ห้องแหมนั่นครับ เดินข้ามไปเลยจ้ะนี่ห้อง น้องเดินข้ามไปก่อนไปเลย บายไหม อย่าไปโทษที่อย่างที่ยังไม่เสร็จดีนะเดี๋ยวก็มาทำอีกทีก่อน
นี่ห้องนี้กว้าง
นั่นนะห้องแหม ปึ๊บนั่นเปิดไฟให้ เสร็จได้ขึ้น
รู้ไม่เลย
เรานู่นเดินไปนู่น เดินไปข้างหน้าแล้วไปเล่นนะเจ้า
นั่นนี่
เอามั่วมามั่วมาตื้อไง มั่วแม่ตื้อมาตื้อไง นั่นแหละ
นี่เราเปิดได้
เปิดได้
ที่หน้าตา
หน้าตา มันเป็นเจ้ากันเดี๋ยวหัวไปชนนะ
ได้ค่ะ
ดีเอาไปได้ท่านดูมันนี่โอ้ ไป เดินเอาไปไปกี่ห้องอ่ะ เดินไปกี่ห้องไป นู่นเดิน
นี่เป็นอะไร
ยังก็ยังไม่ลางทีเรื่องอะไร
มี
ห้องนี้ดูไหมกี่ห้อง เนี่ยนี่ห้องนั้นห้องน้ำนี่เอาไปข้าวไปไหม ข้าวไปดิ วางไหมอ่ะ
วันนั้นนี่คือ ของที่ยอม
ห้องนอน นู่นก็ห้องนอน
คนน้อย
ติดเจ้ากันนะ
แต่มีโรคได้
เดินได้ค่าย
เจ๊
เดินละ เดิน พอดีหรอไม่ได้เงื่อนได้อาบน้ำ เนี่ยเดินเดี๋ยวเรียบนี่ดีก็ไปเดินข้างหลังอะไร
รักกันเลย
นู่นห้องน้ำนวดตรงไปห้องน้ำนั่นนู่นลงไปห้องน้ำ
ฟังได้ไหม
เอาเข้าไปได้
ห้องน้ำทุกห้องน้ำนี่
ก็มันมีสองห้องเอาเปิดไปนะ เข้าเลย เมื่อพอแล้วแค่นี้
เดี๋ยวดูลูกขึ้น
ก็ห้องแก๊สก็ยังไม่เอานี่ดีก็ยังไม่เกี่ยวข้องดี
ที่ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องส้วม
ใช่
เดินมาครัว
เปิดไฟ
นี่เห็นไหมบอกอะไรว่าเดินนี่มันได้เงื่อดีก็ไปเดิน เออนู่เอาลูกนู่ห้องน้ำเหมือนกันนู่เอาไปเดินเดินตก ก็เดินแน่นเร็วแม่ก็หนังบนหลาว
ดื้อล่ะ
บนที่ดูที่ลงดู
ดู
อ้าวพอมานี่ไม่ดูเดี๋ยวเรา
มันตัวนัวได้ก็ออกตัวได้ก็
ท่วมเลย
นั่น
อ่างหลังหน้าก็ยังไม่ติดข้างหน้าตี
อ๋อ
ตึงนู้นเตะตกเบ็ดของแม่นั่นเห็นยังช่วยไหม
ก็ไม่ทำรถตั้งเลยนั่น
เดี๋ยวก็ทำแม่เนี่ยทำแล้วล่ะ
ไม่ตั้ง
เดี๋ยวแม่ลงทางนี้ก็ได้
ในที่ลงนี่ทางนี้แม่
เออ
ได้เงื่ออะไรได้เงื่อ นู่นไปดูห้องครัวก่อนไหม
หรือจะไปทางไหนอีกหรือจะดูตรงไหนล่ะ
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละแกเดินได้เงื่ออะไรเงื่ออะไร
อย่างนั้นแหละ นั่นห้องครัว
เดิน
มีห้องครัว มีห้องครัวที่มีห้อง
นี่ ไปเดินเข้าห้องครัวอีกทีกันไป
ข้าวแล้วเนี่ย
เข้าอีกทีกันเข้าอีกทีกันไป อีกทีกัน
<laughs>
พอดี
นี่ห้องครัว
ได้อาบน้ำนั่งข้าวได้ไหม เปิดพัดลมพัดลมดูดอากาศ เห็นยังอ่ะดู
นี่ก็ไม่ได้ทีนี้
ยังไม่ได้เช็ดที ไหนมาดูก่อน อ่ะ
ไม่
นะ นี่เดี๋ยวมีโต๊ะข้างหน้านั่งห้องกันครัวเดี๋ยวโต๊ะกินข้าวตั้งนี้
เดี๋ยวต้องกินในนั้นมีทุกคน
ก็ได้ที่เพื่อ ก็เดี๋ยวมีโต๊ะเลยก็ยังไม่เอาโต๊ะมาลงเลย
ทุกคน
อ่ะ โอเคพอยัง ถูกไหมหรือมายืดนี่ยืดผักนี่ไหม
จึงตรงกลางเลย
เออ ที่ไปเลยไหมอ่ะ ที่ลงเลยไหม
น่าจะ นี่หนูได้ที่อย่างนี้
ได้แต่ตอนนี้มันคลื้อ
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวพอตอนที่หนังไปหนังเลย
พรุ่งนี้ได้ไปหลังนั่งเล่นจะของเราได้
<laughs>
อ่ะ หลังนั่นไปของเราถึง
แล้วก็ใครไม่ใช่ก็เราแม่นอนอยู่ทุกวัน
นั่งก็มาแล้วนะ
นั่น
โอกาสนี้
เดี๋ยวกลับไปไหนเราให้แม่ก็ดื้องอยอยู่คนเดียวหลังนี้ ใช่ไหม หลังนู้นกว้างเดินไว้อยู่ เนี่ยพอดื้องอยแม่มาอยู่หลังนี้ เออ ไม่หันอยู่ในบนอะไรอยู่คนเดียว
ได้บนไว้อยู่คนเดียว
โอเค
ตาบานพริก
<laughs> นั่นแหละไปนั่นแหละไป เอาผ้าแม่ขึ้นนี่ นี่ได้อาบน้ำว่างไหม
ที่ตรงนี้ก็ได้ทำบัวทำเลย ที่เราทำเรื่องเลยนะ เราจะ ร้อน
เอาขึ้นไปหลังก่อน
แม่ก็ร้อนอยู่ที่
ไปทอดนู้นเดี๋ยวไปทอดบนนู้น แม่วันนี้แม่3 รอบแล้วแม่รู้ตัวปะ
เพื่อ
แม่นี่ลง3 รอบแล้ว เนี่ยเราใต้รู้ไปนี่ <laughs> เพื่อดีเหมือนเดินได้แรงดิ
มา
เอาแม่
เห็นมากอายุตรงนี้
แม่ แม่ ไปเลย bye bye ดิ bye bye
บ๊ายบาย
bye bye แม่ต้องจุบกันโอเค bye bye
ว่าถูกกำเล่นขึ้นจีดัก
ขอปิดคลิป พาคุณแม่มาเลยเดินชมบ้าน เพื่อหายข้องใจ พอเอามาจริงๆก็ไม่ค่อยอยากเดิน ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องปุริน CHa Nael ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย